I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสุดข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจอร์เก้นคล็อปป์พูดถึงทาคุมิ มินามิโนะหลังจากยิง2ลูกในสัปดาห์ เจอร์เก้นคล็อปป์นะครับกุนซือลิเวอร์พูลออกมากล่าวถึงฟอร์มการเล่นของทาคุมิ มินามิโนะกองหน้าชาวญี่ปุ่นหลังทำได้1ประตูกับ1แอสซิสต์ในเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นในนัดสุดท้ายที่ถล่มแบล็คพูลไป7-2มินามิโนะถูกหงแดงคว้าตัวมาจากเรดบูลซัลซ์บวกเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับ และตลอดครึ่งซีซั่นที่แล้วเขายังไม่สามารถสร้างผลงานอะไรได้เป็นชิ้นเป็นอันไม่ว่าจะเป็นการยิงประตูหรือทำแอสซิสต์นะครับแต่กระนั้นในเกมคอมมูนิตี้ชิลด์ที่แพ้อาร์เซนอลในช่วงดวลจุดโทษกองหน้าทีมชาติญี่ปุ่นก็เป็นคนยิงตีเสมอกับทีมในช่วงเวลาปกติและเกมอุ่นเครื่อง ล่าสุดก็ยิงประตูได้ทั้งแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมทำประตูได้อีกด้วยนะครับ ต่อคำถามที่ว่ากับ2ประตูภายในสัปดาห์เดียวของมินามิโนะจะทำให้มินามิโนะใช้ประโยชน์จากความมั่นใจตรงนั้นได้มากแค่ไหนซึ่งเจเก้นคล็อปป์ก็ตอบว่าผมหวังว่ามันจะมากเลยนะครับชัดเจนว่านั่นคือสิ่งที่คุณหวังไว้เสมอมันสำคัญสำหรับทาคิ และสำคัญสำหรับเรามากแต่มันก็เกี่ยวกับทั้งหมดด้วยดังนั้นผมจะคิดถึงฟอร์มการเล่นโดยรวมมากกว่าผลงานแบบรายบุคคลนั้นจะเป็นประกายออกมาได้เสมอเมื่อทุกอย่างทำงานได้นั่นคือสิ่งที่เป็นอยู่หากคุณมีแค่ฟอร์มเป็นรายบุคคลมันก็จะเป็นงานที่ไม่ได้ผลดังนั้นเราต้องทำงานเพื่อเอาชนะในเกมการแข่งขันใครจะยิงได้นั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญแต่สำหรับทาคิแน่นอนนะครับมันเป็นช่วง7หรือ8วันที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับผมเชื่อว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับฤดูกาลใหม่ มาติบเนื้อเต้นสลัดเดี้ยงคืนสนามให้กับหงส์แดง เจอมาติบกองหลังของลิเวอร์พูลออกมาแสดงความดีใจที่ได้กลับมาลงสนามอีกครั้งในเกมอุ่นเครื่องที่ถล่มแบล็กพูลไป7-2หลังได้รับการบาดเจ็บมาตั้งแต่เดือนมิถุนายน ปากหลังเบอร์ 32 นะครับที่เพิ่งลงเล่นในนัดแรกให้กับทีมช่วงปรีซีซั่นและทำประตูได้กล่าวไว้ว่ามันเป็นเรื่องที่ดีที่ได้กลับมาลงสนามอยู่ในสนามการแข่งขันอีกครั้งผมกำลังรอคอยฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงแน่นอนว่าพวกเขานะครับแบล็กพูล เริ่มต้นกันได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวและทำให้เรามีปัญหาแต่นั่นคือเรื่องของปรีซีซั่นคุณต้องเรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งต่างๆในเกมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครึ่งหลังที่เราทำกันได้ดีมากขึ้น คุณสามารถเรียนรู้จากทุกเกมและทุกสถานการณ์แม้ว่าคุณจะยังไม่ได้ออกสตาร์ทอย่างสมบูรณ์แบบคุณสามารถกลับมาได้เสมอนอกจากนี้มาเตฟส์ก็ยังรู้สึกว่าการที่ทาคุมิ มินามิโนะกำลังทำผลงานที่ดีนั้นมาจากรางวัลที่เขาพยายามทุ่มเทอย่างหนักตลอดในช่วงการเตรียมความพร้อมนี้นะครับ ผมคิดว่าทุกคนมีความสุขกับเขาเพราะเขาทำงานหนักมาตลอดเวลาและตอนนี้เขาก็ประสบความสำเร็จในเกมที่เขาทำประตูได้ผมหวังว่าเขาจะทำได้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ บาร์ซ่ามั่นใจรวบเจนี่วานาดุมเสริมทัพได้ก่อนตลาดวาย Goal.com นะครับสื่อชื่อดังรายงานมาว่าบาร์เซโลนาทีมดังศึกลาลิกาสเปนมั่นใจที่สามารถคว้าตัวจินี่วานาดุม กองกลางทีมชาติฮอลแลนด์จากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมได้สำเร็จก่อนตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ปิดตัวลง วานาดุมเป็นกำลังสำคัญของเจอร์เก้นคล็อปมาโดยตลอด แต่เนื่องจากเจ้าตัวนะครับเหลือสัญญาแค่ปีเดียวกับทีมลิเวอร์พูลนั่นทำให้มีข่าวลือว่าลิเวอร์พูลอาจจำใจขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้โดยมีบาร์เซโลนาที่มีโรนัลด์คูมันคุมทัพอยู่อยากได้ตัวไปร่วมทีมโดยให้เป็นเป้าหมายหลักในการสร้างทีมใหม่ของเขาอีกด้วยรายงานข่าวล่าสุดนะครับระบุว่าทางบาร์เซโลนารับทราบความต้องการของคูมันแล้วและทางทีมงานการซื้อขายเองก็พร้อมที่จะเปิดโต๊ะเจรจากับลิเวอร์พูลเพื่อให้ได้ดีลนี้เกิดขึ้นได้จริงนะฮะ รายงานนี้จาก Goal.com นะครับ Dutchman Connection เดอบัวหนุนบาร์ซ่ากล่อมจินี่วานาดุมร่วมงานคูมัน แฟรงค์เดอบัวนะครับตำนานทีมชาติฮอลแลนด์ที่เคยเล่นให้กับบาร์เซโลนาออกมาหนุนทีมเก่าของเขาให้พยายามดึงตัวจินี่วานาดุมจากลิเวอร์พูลมาร่วมทีมให้ได้ วานาดุมตกเป็นข่าวหนาหูกับบาร์เซโลนาภายใต้การคุมทีมของโรนัลด์คูมันอดีตนายใหญ่ของทีมชาติฮอลแลนด์ในฐานะนักสื่อสารวานาดุมสามารถเป็นตัวเชื่อมเกมที่ดีระหว่างนักเตะและโค้ชเดอบัวให้ความคิดเห็น คุณรู้สึกได้ถึงสัดส่วนระหว่างดัชสเปนิชคือ 50-50 มี 11-12 คนที่เป็นดัชอยู่ภายในทีมบาร์เซโลนารวมถึงเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคนิค ถ้ามองแบบแต่ก่อนนะครับนั่นไม่ดีหรอกเมื่อคุณรับงานคุณก็ต้องแน่ใจว่าไม่ซื้อคนดัชมาเพิ่ม แต่ตอนนี้คุณยังเห็นโค้ชเยอรมันและโปรตุเกสพวกเขาเองก็มีนักเตะชาติเดียวกันที่ติดตามมาอยู่ด้วยที่สโมสรพวกเขาในฐานะโค้ชคุณย่อมอยากจะดึงดูดนักเตะที่คุณรู้จักดีและเหมาะสมกับการทำทีมของคุณในแง่จิตใจและ character แต่มันจะแกร่งขึ้นแน่ถ้าหากโรนัลด์คูมันได้นักเตะที่ดีไปร่วมทีมของเขาในศึกลาลีกาสเปน แฟนลิเวอร์พูลยิ้มเจอร์เก้นคล็อปย้ำแฮนเดอร์สัน comeback ซ้อม week หน้ากลับมาซ้อมเต็มรูปแบบถือเป็นข่าวดีสำหรับสาวกหงแดงลิเวอร์พูลนะครับเพราะล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงแดงลิเวอร์พูลย้ำว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันมิดฟิลด์คนสำคัญน่าจะลงซ้อมเต็มรูปแบบในช่วงสัปดาห์หน้าแถมไม่ปิดโอกาสที่เฮนโดจะฟิตทันลงเล่นเกมในนัดเปิดซีซั่น เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมสโมสรลิเวอร์พูลในศึกพรีเมียร์อังกฤษ ซึ่งเชื่อว่าจอร์แดนแฮนเดอร์สันกองกลางกัปตันทีมคนเก่งน่าจะกลับมาลงซ้อมเต็มรูปแบบกับเพื่อนร่วมทีมได้ในช่วงสัปดาห์หน้า แฮนเดอร์สันไม่มีชื่อแม้กระทั่งเป็นตัวสำรองในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นนัดสุดท้ายที่หงแดงเปิดรังแอนฟิลด์ยำใหญ่แบล็กพูลถึง7-2เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ 5 กันยายนที่ผ่านมาเนื่องจากกำลังอยู่ในช่วงพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บหัวเข่าอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดเจอร์เก้นคล็อปก็ได้อัปเดต ข่าวดีเกี่ยวกับแฮนเดอร์สันรวมถึงแจ้งเหตุผลไม่ใส่ชื่อเฮนโดอยู่ภายในทีมสำหรับเกมเมื่อค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ แน่นอนว่าเฮนโดอยากจะลงเล่นบ้างเล็กๆน้อยๆในเกมนี้แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องสมเหตุสมผลเพราะวันนี้เขามี session สำคัญสำหรับตัวเขาเอง ถ้าหากเขาเล่นลงเล่นในเกมนี้สัก10 นาทีมันก็โอเคอยู่แต่อย่างที่บอกไปนั่นแหละมันไม่ใช่เรื่องสมเหตุสมผลในสัปดาห์นี้เขาก็ได้มีส่วนร่วมกับการฝึกซ้อมเยอะอยู่ดังนั้นมันจึงมีความเป็นไปได้ที่เขาจะลงซ้อมเต็มรูปแบบกับทีมในวันอังคารและเราจะคอยจับตาดูสถานการณ์ร่างกายของเขาเพราะจนถึงณตอนนี้มันก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันก่อนที่จะเจอกับลีดยูไนเต็ดนายใหญ่ลิเวอร์พูลกล่าวกับ liverpool.com โดยหงส์แดงลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับจะเปิดฉาก pre-season ที่สนามแอนฟิลด์โดยพบกับลีดยูไนเต็ดทีมแชมป์จากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับก็น่ากลัวเหมือนกันนะฮะสำหรับลีดยูไนเต็ดนะครับเก่งเล็กเจอเก่งใหญ่แชมป์จนแชมป์นะฮะ ส่วนทางด้านวูฟแฮมตันวันเดอร์นะครับประกาศคว้าตัวซิวาค่าตัวสถิติสโมสร วูฟแฮมตันประกาศเซ็นสัญญาคว้าตัวฟาบิโอซิวากองหน้าดาวรุ่งมาจากปอร์โตอย่างเป็นทางการแล้วนะครับด้วยค่าตัวสถิติสโมสรถึง35ล้านปอนด์ ซิวาในวัย18ปีเท่านั้นตกลงเซ็นสัญญากับทีมหมาป่า5ปีโดยรายงานเปิดเผยว่าค่าตัวของเขานั้นสูงถึง35ล้านปอนด์ซึ่งทำลายสถิติค่าตัวของสโมสรอีกด้วย หัวหอกดาวรุ่งจะได้เข้าร่วมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมใหม่ในสัปดาห์หน้าก่อนที่พรีเมียร์ลีกซีซั่น 2020-2021 จะเริ่มต้นขึ้นโดยวูฟจะพบกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดในวันที่ 14 กันยายน ที่จริงแล้วนะครับซีวาก็มีค่าสัญญากับปอร์โตถึง112ล้านปอนด์ซึ่งบ่งบอกถึงพรสวรรค์ของเขาได้เป็นอย่างดีแต่ยักษ์ใหญ่โปรตุเกสก็ถูกบีบให้ต้องยอมปล่อยตัวในราคาที่ถูกลงมาอย่างมากหลังจากได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 ซิวาถูกนำไปเปรียบเทียบกับคริสเตียโนโรนัลโดกัปตันทีมชาติโปรตุเกสคนปัจจุบันเลยนะครับและเขาก็กลายเป็นนักเตะอายุน้อยที่สุดที่ลงเล่นในทีมชุดใหญ่ของปอร์โตด้วยวัยเพียงแค่17 ปีกับ22 วันเท่านั้น สำหรับซีวานะครับลงเล่นในลีกสูงสุดในด้านฝอยทองไป182 นาทีโดยยิงได้3ประตูจากการเล่น19 นัดรวมทุกรายการนะครับก็แปลกอยู่เหมือนกันนะครับไม่ค่อยมีข่าวเลยนะฮะนักเตะคนนี้แต่ค่าตัวถึง35ล้านปอนด์นะครับและเป็นหมาป่าวูฟแฮมตันปิดดีลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวยนโฉมกันนะครับสำหรับฟอร์มของฟาบิโอซิลวานะฮะนักเตะในวัยเพียงแค่18 ปีเท่านั้นนะครับไม่มีข่าวเลยนะฮะแต่ปิดดีลกันได้โหดจริงๆครับวูฟแฮมตันและราคาไม่ถูกด้วย35ล้านปอนด์นะฮะโอ้โห นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่6 กันยายนนะครับ
My head is heavy, let me lay it down. Into your love I would love to Drown. I need that story I used to hear to run on and to and disappear. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. Your stories, they come from the heart. Glue me together and tear me apart. Your stories, they come from